งานนี้เลยคืองานช้าง
งานช้างนี่ มีความสุขเสียงดังมีความสุข
ก็เรียกว่าทำขวัญช้างนะครับไม่ให้ช้างเถื่อดนนะครับเราพาไปเลยกับกับพิทัศน์นะครับวันนี้ เป็นการเจิมช้าง
ครับ
ให้ช้างเชื่อฟังให้เทวดาดักษาช้างเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ช้างกัน
ในมางานทำบุญช้างเลยว่างานช้างแล้วนะต้องขออนุญาตที่น้องเจริญสักนิดนะครับนะ สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่งานทำบุญช้างครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีครับตอนนี้พิทัศน์เดินทางมาโยเทบ้านตาเฮมตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังหรือเทเรารู้จักกันก็คือเฮมช้างนะแกจะมีพิธีการช่วงเดือนหกนี้แหละครับในการทำบุญช้างประจำปีในการรวบรวมช้างหลายๆเชือกจะมีบุฟเฟ่ช้างอะไรก็มีพิธีการต่างๆที่น่าสนใจมากๆครับปีนี้พิทัศน์ไม่พลาดแล้วปีแล้วไม่ได้มานะครับปีนี้จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะงานทำบุญช้างเรียกว่างานช้างอันนี้งานช้าง ครับนี่เรานั่งอยู่กับว่างานใหญ่นะปานเข็มนะ
นั่นเลยครับ
นี่ครับตาเอ็มสวัสดีครับตาเอ็มสวัสดีครับ ยังจับเลยนะอายุแต่ได้แล้วเต้น
เก้าสิบเรื่อย
เก้าสิบเลยเลย
อย่างเก่งแรงครับ
ครับยังแข็งแรงนี่นี่นะเราเคยได้ยินเจอเสียงแกแต่ก็เรียกว่าเฮมจางเฮมจาง
นั่นเลยครับ
เฮมเจ้าจางนะ
แต่เอ็มจางจางก็คือตรงนึกตึงบานปลูกเก้
มันมันมัน
เอ็มจางหรือว่านายเอ็มเอ็มรัดนะ
ครับผม
นั่นแหละ
อ่านี่ก็จัดกันมากี่ปีแล้วปานเข็มนี่
ผมก็ไล่ปีครับ
จัดทุกปี
กับทุกปี
อืม
นะครับการตามทุกเรื่องปีได้นะนะตามทุกเรื่องปี
ครับ คือจัดเปื่อได้ปานเข็มตามง่ายๆเลย
คือตีเอ็ดพ้นตีตาเอ็มจัดแล้วก็ลูกๆที่ม่านนะครับคือตีจัดขึ้นนี่เพื่อว่า ก็อยากว่าระลึกบุญคุณของจางวันนั้นนะวันนั้นนะครับระลึกบุญคุณของจางเดียวเลยยังจางบางทีจางเองก็เหมือนว่าเลยทำคุณประโยชน์ให้กับเจ้าของก็อยากเป็นการตอบแทนใจไหมตาเอ็มนะครับการตาตั้งแต่ตาตาเป็นการตอบแทนบุญคุณของจาง
ครับผม
นะครับถือว่าเราเองก็จัดกำอยู่เฉยนะครับเราถือว่าก็อยากว่าเป็นการทำบุญจาง
มันละเจ็ดจ้า เหล็กเดียวที่เห็นก็เป็นพิธีการเชิญครูหมอ
ครับ ก็เรียกว่าเชิญครูหมอไม่ว่าจะเป็นตาหมอเต้าหรือพ่อตายายบุญซึง
อืม
ก็อยากว่าเชิญมาไอ้รู้ว่าวันนี้นี้บ้านนี้ก็ได้ รับจางหรือว่าตำบุญจางก็อยากเชิญครูตำควันจางไอ้ครูหมอได้ได้รู้ได้รับทราบนะที่ว่าอย่างหนึงก็มามาช่วยรักษาคุ้มครองกันคุ้มครองคุณที่มาแล้วก็คุ้มครองทางจางแล้วก็ควันจางให้ปลอดภัยนะครับโดยบารมีของตาหมอเท้าจางแล้วก็ตายายครูหมอโรราแล้วก็ตายายบุญซึง
อืม ครับ อ่า กวนจาง อืม ทำหมด ครับ
นะครับซึ่งต่อไปก็ได้ยินการทำควันจางนะครับคือตาแรกเราก็คือปีตังครูหมอโรรา
อ่า อืม
แล้วก็ตาหมอเท้าจาง
ครับ
ทีนี้การที่สำคัญก็คือตายายบุญซึง
ครับ
ตายายบุญซึงหรือเจ้าแม่อยู่เป็นตายายที่นับถือกันผมว่าก็น้อยในจังหวัดตรัง
ครับ
ถือว่าน้อยเพราะว่าพี่ตัดเคยได้เคยได้ยินไหมครับตายายบุญซึง
ไม่เลย
<laughs> นะครับถือว่าน้อยมากตายายบุญซึงนี่เขาจะตาเล่คือว่าคนใหญ่โตเขาจะนับถือ
เออ ครับ
เขาอยากว่าทำไมมีบารมีบริวารมาก
อ่า
แต่นั้นแหละครับมันจะเป็นดาบสองคมก็อยากเป็นจันทรุถ้าเรานับถือดีจันทรุพ้นเรา แต่ถ้าว่าเรานับถือไปดีก็เหลกกัน
อืม
มีตังพ้นดีและพ้นเสียนะครับ
อืม
ก็คือการนับถือตายายบุญเชิงก็อยากเป็นการที่ว่าให้เฝ้าจับลูกหลาน
ครับ
เพราะการที่ว่าเลี้ยงจางนี่เป็นของเยอะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ละปีเขาจะเต้น ควายหรือว่างัว
อ่าตอนนี้ช้างมาแล้วพลานเอ็ม
อ่ะมาเรียกมาเรียกมาเรียกจ้าง
เจ้าแบะเจ้าแบะนะครับเป็นช้างโกบารมีก้องตาเอ็มนะครับนะ
ใช่ค่ะ
สังเกตแรงง่า
ซีดอซีดออันนี้เป็นซีดอค่ะตัวผู้ก็เด็กซีดออันนี้เป็นซีดออันนี้ซีดอแฟดฝ่ายเบโอเล่
จัง ครับ กับ
ซิง
สิน
เงิน
เงิน
ไอ้นี่ผังเศร้า
ฝั่งเศร้า
อ่าอันนี้เลนค่ะ
เอ็น
ถึงกาเดี๋ยวนะ อีกตัวหนึ่ง อันนู้นอ่าจุงลิงแล้วก็เจริญ
ครับ
ถึงกาโขงหมารวยซี่โดหมารวยมันจะมีซี่โดสองตัวค่ะ
ครับ อ่า
คือเป็นตัวผู้แต่ว่าไม่มีง่า
ครับอ๋อ
ค่ะ เป็นตัวผู้ไม่มีง่า
อันนี้คือกล้อง
ให้กินเลยให้กินเลย
กล้องถ่ายเอ็มพีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะกล้องในลูกล้านกล้องในกล้องแกค่ะ
ครับ ครับครับกินเลยลูกกินเลย โอ้ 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 มีความสุขเสียงดังมีความสุขตัวนี้
นะครับจัดน้ำมนต์นะครับของตามโมเท้ายางนะครับ ที่โดยนำผู้ปฏิคือนานาโมด นะครับตัวนี้ก็คือนาบ้าวเป็นการทำควันจางหรือว่าเป็นการสัตว์น้ำจางนะครับมาอย่างสัตว์น้ำมนต์นะครับของตาโมเท้าจางนะครับ ที่โดยนำผู้ปฏิคือนาโมตาลเอ็มรัดเป็นล้านบ่าวของตาเอ็มจางนะครับ
ครับผม
อันเชิญนางจาวันเชิญนางตาวันเชิญนางจาขึ้นในกลางป่าได้ยินเสียงกากันมาด้วยกันมาชุมนุมกันทุกวันนานาผู้เจ้าก็เกี้ยวเที่ยวในไพรป่า ไม่จิกหมายว่าอย่าป่าไปชุนนางจางตังเต้หลายละหนแห่งมาทุกคนทุกแหวกันเต้นปลับเลยโอมใจใจเป็นกีตะโล
นี่เป็นการจัดน้ำซึ่งพระอาจารย์ครับเป็นคนเจอไม้นะครับ
ครับ
นี่พระอาจารย์เป็นคนเจอไม้นะครับ
โอมใจใจปฏิสีตะบะโอม
สุดโลกเมืองตรังครับสุดโลกเมืองตรัง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จ้าง เจ้าเบไหวเบ
เจ้า แบะ
จ้างผู้บารมีของไตจางครับขึ้นมาขึ้นมากับบ้าน
ครับผม <laughs> นี่ไรก็อยากแบะบางอย่าง
ก็คือไปห้าห้าเบ
อ่าแบะ
ห้าเบ
อ๋อจากกุ้งจากกุ้ง
ควานเจอครับควานควานเจอเจอครับควานโคเจมครับ
กวาน กวานเจียม
ควานเจม
อ่านี่ไม่ธรรมดานี่กลุ่มเจ้าแบะได้นะ <laughs> ไม่ธรรมดาเป็นประจำทุกปีนะครับก็จะจัดเป็นเรียกว่าบุฟเฟ่ช้างนะครับบุฟเฟ่ช้าง ทำควันช้างได้ไปนานาแล้วก็พิธีกรรมในแต่ละปีก็จะจัดนะครับนะปีละครั้ง ทุกเดือนออก
ค่ะ ขึ้นขึ้น ขึ้นสาม
<laughs> มัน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 
ขึ้นสามครั้งเดือนหก
แล้ว เล่นก็ว่าไอ้ป้าจ้างไปอ้าอ้าคนรุ่นเรื่องว่าป๊อบ เล่นก็ว่า <laughs>
ไอ้ตั้ม ไปห้าปัจเจือ
เอากำแล้ว <laughs>
ตอนนี้ครับอาจารย์โม่นะครับนาบ่าวตาลนะครับก็อยากว่าทำควันจางนะครับไม่ให้จางเถียวดนนะครับอ่าฮันแล้วครับก็จะเจอไม้ไอ้จางนะครับมาเลยมาเลยเราป้าไปเลยกับกับปิตัดนะครับวันนี้
ครับ อ่านอนนอนนอน
อ่านนี่เลยคืออ่านจางครับมาเลยไปเลยไปเลย
อ่านจางนี่ไอ้กล้องแต่ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่นะครับครับครับ
จำเจ้าจำควันจำร่างจำหน้าจำ หมอตาหมอจางกูจาแล้วมิ่งไฟปอจำปาจำได้จำเรียนดุมจำกำจำเรียน ดุม
รู้สึกว่าปลามาพอโยแกจะแบะ
อย่าจะไป นี่คือช้างเมฆโคลงเลยครับ
ไหนกลง
ครับเจ้าใหญ่เลยหัวหน้าคุ้งเลย
คือหัวหน้าปุ้ง ครับ
นะครับ
อายุก็ต่อได้แล้วบางเก็บ
อืมอาอายุตัดไปอะไรนะเมฆลุงสร้างที่มา สร้างสิบห้าครับ
สามสิบห้าปี
สร้างสิบห้าปีครับ
เออ
มาฮิตเลยครับ
ไม่แหละอ๋อก็จะตรงต่อต่อแล้วนะบางเก็บนะ
มันครับเป็นการเจิมช้าง
ครับ
ให้ช้างเจือกฟังให้ให้ช้าง ให้เทวดาดักษาช้างนะครับให้เจือกฟังไม่โดนไม่เจือกฟังควาน
อ่า อ่า
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ช้างกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ควานช้างแล้วก็ชาวบ้านกันนะครับวันนี้หน้าแน่นกับคนแจ๊กๆครับเลย
<laughs>
กับปิตัดนะครับวันนี้
คนเจ๊กอะ
คนแจ๊กๆหมดครับวันนี้
<laughs> เปียกเลยนะถ้าเจ๊กๆกันเปียกเลยนะ
แน่นเลยปัดเจ้าปัดเจ้าตายเลยคนแบบกลั้นเลยแจ๊กๆนะครับ
<laughs> ครับครับ มันเกมทำไรครับ
ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์โม่กับอาจารย์นะครับก็อยากว่าได้อ่า ก็อยากว่าสิริมงคลกับจ้างนะครับนะครับเป็นนี่การ
อ่า
และคือสวดมงคลนะครับ
ครับ ก็อย่าต้องปลายแบะใช่ไหมพี่ปลายแบะต้องง่ายนะปลายนะ เออ ในในมางานทำบุญจ้างเลยว่างานจ้างแล้วนะต้องขออนุญาตที่น้องจะเลื่อนสักนิดนะครับนะ น้องจะเลื่อนน้องจะเลื่อนเป็นจ้างพังนะครับตัวนี้จ้างพัง ให้น้องนางเปลือน้องนี่
นี่ขึ้นขึ้นกลางนี่เลยครับ
พี่ทัศน์ขึ้นไปเลย
ขึ้นกลางไหนกลางนัว
เหยียบเหยียบค่ะกลางนู่นกลางนู่น
ส่งอ่ะตาได้ไหมตาได้ไหม ตาได้นะ อ๋อเต้ก็กัน น้องจะเลื่อนน้องจะเลื่อน สวมรอยเป็นกวนจางแล้วไปตัด ได้ฟิวไปว่า สูงสูงนะเราอะนะ มันโยเตสูงวิววิว นะครับวิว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  เบาๆนะน้องนะเบาๆนะ ไปเรื่อยๆน้องเออ แล้วน้องจะเลื่อนป้าไปกลางคลองนะครับป้าไปกลางคลอง สวัสดีน้องสวัสดีครับสวัสดีครับเอาใต้ปากใต้ปากก่อนใต้ปากก่อนปีก่อน ตัวนี้มาจากไหนอ่ะน้องเนี่ยมาเด็กๆพังงา
นี่มา พังงาครับ มาจากทำตัวที่พังงา
อ๋อทำตัว
อ่าอยู่ตัว
น้องเจริญเพิ่งเดินทางมาจากพังงานะเป็นประจำทุกปีนะน้องควานจางบอกว่าจะกลับมาที่บ้านตาเอ็มเพื่อทำบุญนะครับนะก็แต่ละตัวแยกย้ายไปทำงานบางทีก็ไปทำตัวมั่งไปหลักไม้มั่งนะน้องนะใช่ไหมครับนี่เมื่อน้องเจริญที่พิทัศน์เก้นี่ไปทำตัวที่พังงานะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็พอเสร็จจากทำบุญนี่ก็เราไปนู่นล่ะใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้มาถึงบริเวณริมคลองนะครับนะริมคลอง อันนี้นี่เป็ดไหมนี่ปีตัวนี้เป็ดไหม จะเป็ดจะจะเป็ดสีดอเป็ดนะครับ ไงว่าเปื่อนดอนนะครับ นู่อีกสองตัวฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้เซ่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เจออะไรนี่ครับตัวนี้เจออะไรครับ เล่น
เล่นพี่เล่น
เล่นพี่เล่นจะเป็ดกับจะเป็ดได้ครับได้ได้ได้ครับสวัสดีครับพี่เจออะไรครับกวน
บ้านครับ
กวนมัด ครับผม
บ้านครับ
<laughs> อันปีรถทึกสูงว่าเปื่อนไหมหนังหนังตัวนั้น
ง่ายมากเหมือนครับ
ไงว่ากัน <laughs> ไปครับเดี๋ยวจะไปใต้รวบร่วมกันริมคลองนะครับนะ จ้างตุกเชือกนะครับนะที่มางานบุญวันนี้เดี๋ยวพี่ตาจะสวมรอยเป็นกวนจ้างสักหนึ่งวันนะครับวันนี้ ใต้รวบรวมมาก็กันแต่เดี๋ยวเรา นะครับตรงนู้นเซ่เชือกโอ้มาเป็นแถวเลยมาเป็นแถวเลย ลายแบะลายแบะ
ได้น้อง
เอานะครับเดี๋ยวใต้รวบรวมกันก่อนกับน้องจ้างนะครับ ไม่ใช่น้องเลยปีแล้วนี่ตัวนี้เก๋ว่าป้มเลยในตัวที่พิทักษ์เก้นี่น้องเจริญ เก้เราจะเรื่อนรุ่งเรื่องตัวนี้เจอมงคล นะครับก็เหลือกอาพิทักษ์เก้ตัวนี้นะครับนะเจอมงคลตัวนี้ ใต้รูปกันก่อนใต้รูปกันก่อน นี่ไปไหนต่อน้อง
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ
กวน ปลาลงน้ำมาปลาลงน้ำ ได้เวลาพ้นไกลของน้องเจริญ กวนตัดก็ลงก่อนนะน้องนะ
ครับครับเรียก
ลงทางขวาใช่ไหมน้อง ขอบคุณมากเลยน้องน้อย ขอบคุณมากนะครับ ได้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  กล่องไว้ซ้อตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำบุญช้างครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่บ้านตาเฮมเฮมรัตนะครับที่ตำบลโพรงจระเข้อำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับเดือนหกก็จะมีประเพณีปันนี้นะครับเกิดขึ้นนะถึงปีนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นกันถือว่าตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีกรรมครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆหลังจากนี้ที่เป็นการเซ่นไหว้อะไรต่างๆนะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ให้น้องช้างเขาพักผ่อนตามอัธยาศัยปีหน้าถ้ามีโอกาสคอยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้แลกกันแล้วนะครับนะถ้าใครอยากจะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถมาได้ครับปีหน้าให้ปักหมุดไว้เลยเดือนหกปีหน้าก็จะมีกิจกรรมทำบุญช้างแบบนี้เลี้ยงบุฟเฟ่ช้างแบบนี้ที่บ้านตาเฮมแล้วนะที่ตำบลโพรงจระเข้อำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ส่งท้ายโดยภาพบรรยากาศสวยๆของน้องช้างที่เล่นน้ำอยู่ที่บริเวณคลองห้วยซ้อตรงนี้นะครับ